คุณคณาวุฒิไตรพิพัฒน์พงศ์จากละครชุดดวงใจเทวพรหมตอนละออจันทร์ออกอากาศทางช่อง 3 คุณพันชนกชน พันสัง จากละครเรื่องสงครามสมรสออกอากาศทางช่องวัน 31 และคุณสุเมธารอยศรีจากละครเรื่องรอยรักรอยบาปออกอากาศทางช่อง 7 HD ค่ะ
และผู้ที่ได้รับรางวัล D-RISING STAR Daily News Awards 2024 ได้แก่ ทุกคนครับส่งเสียงดัง ๆ ให้กับกลัฟคณาวุฒิครับ จากดวงใจเทวพรหมตอนละออจันทร์นะครับ
ครับผมก่อนอื่นเลยก็ขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกๆคนที่อยู่ในงานนี้นะครับผม GulfKanawut นะครับก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนขอบคุณแทนพี่ๆทีมงานจาก ละครชุดดวงใจเทวพรหมตอนละออจันทร์แล้วกันนะครับผมก็ทุกๆคนตั้งใจทำงานกันมากๆนะครับผมเพื่อให้ละครเรื่องนี้มันออกมาประสบความสำเร็จนะครับก็ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ตั้งใจทำงานกัน แล้วก็ทำให้ละครเรามาถึงตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนนะครับ ครับผมที่คอย support ละครเรื่องนี้นะครับผมแล้วก็สำหรับรางวัลนี้ก็จะเป็นแรงบันดาลใจและก็เป็นกำลังใจในการทำงานของผมต่อไปแล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกๆคนมากๆครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ขอเรียนเชิญน้องกลัฟทางนี้ก่อนนะคะ
ครับครับเรียนเชิญครับ
ทางนี้เลย โอเค
ยินดีด้วยนะครับ โอ้โห